สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับนักข่าวพลเมือง C-reporter กับดิฉันวิภาพรวัฒนาวิทย์ค่ะ นี่คือพื้นที่สาธารณะที่คุณผู้ชมสามารถแบ่งปันมุมมองและเรื่องราวใกล้ตัวคุณมาได้ที่นี่ค่ะ เนื่องในโอกาสครบรอบวันสตรีสากล แปด มีนาคม ปีนี้เครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ถือโอกาสใช้เวทีวันสื่อสันติภาพชายแดนใต้ปาตานี ในการออกแถลงการแสดงเจตนารมณ์ขับเคลื่อนสันติภาพให้เกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนใต้ต่อไปนะคะติดตามข้อเสนอเรื่องนี้จากนักข่าวพลเมือง C-reporter ค่ะ
เครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ และเครือข่ายสตรีชายแดนใต้ จัดประชุมหารือเพื่อเตรียมแถลงการณ์เนื่องในวันสื่อสันติภาพชายแดนใต้ปัตตานี และวันสตรีสากล ที่ผ่านมาแม้พื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังมีเหตุการณ์ความรุนแรงอยู่ แต่ผู้หญิงก็ยังคาดหวังกับแถลงการณ์ครั้งนี้ ที่จะช่วยสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้แก่ผู้หญิงเด็กและประชาชนทั่วไป
คาดหวังให้ผู้ที่ได้ยินได้ฟังเราที่ เสนอข้อเรียกร้องไปว่าไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐหรือว่าฝ่ายขบวนการที่ก่อความรุนแรงในพื้นที่หรือฝ่ายใดๆก็ตามที่ทำให้คนในพื้นที่ของเราเนี่ยปราศจากความสงบสุข ให้เขาได้ฟังข้อเรียกร้องของเราแล้วก็ ให้ทำตามที่เราเรียกร้องอย่างน้อยก็ลดความรุนแรงลงไป
ในเวทีงานวันสื่อสันติภาพชายแดนใต้ปัตตานี แกนนำผู้หญิงได้ขึ้นอ่านแถลงการณ์ขอให้ภาครัฐและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องได้ให้ผู้หญิงเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการและกลไกการตัดสินใจในประเด็นสาธารณะในทุกขั้นตอนทุกมิติ โดยเฉพาะการมีส่วนร่วมของผู้หญิงในกระบวนการสร้างสันติภาพในจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยคำนึงถึงสัดส่วนที่มีความสมดุลระหว่างเพศหญิงและชาย และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกัน และให้บัญญัติเรื่องนี้ไว้ในรัฐธรรมนูญที่กำลังยกร่าง
มีพื้นที่สำหรับผู้หญิงเข้าไปมีส่วนร่วมในการสร้างสันติภาพ หรือแม้กระทั่งอำนาจของการตัดสินใจทุกพื้นที่ทุกระดับ เราต้องการเห็นผู้หญิงเข้าไปสู่เวทีของการรับฟังความคิดเห็นหรือเวทีของการตกลง เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นการเจรจาสันติภาพหรืออะไรก็ตาม ชะตาชีวิตขึ้นอยู่กับคนในพื้นที่ เพราะฉะนั้นผู้หญิงควรจะเข้าไปมีส่วนร่วมในการกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองด้วย
สำคัญมากในกระบวนการสันติภาพที่เราต้องฟังเสียงจากทุกเสียงโดยเฉพาะฝ่ายที่สามใช่ไหมคะ การพูดคุยสันติภาพเนี่ยไม่ใช่เรื่องของผู้ที่กุมนโยบายหรือผู้ที่กำหนดทิศทางของความรุนแรงแต่ฝ่ายที่สามเนี่ยจะเป็นคนสร้างสมดุลระหว่างคู่สนทนาที่มีความขัดแย้งกันเพราะว่าฝ่ายที่สามนั้นน่ะคือผู้ที่มีส่วนได้เสียและเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากความขัดแย้งและความรุนแรง
ผู้หญิงเป็นกลุ่มที่สำคัญ เมื่อก่อนเราไม่ค่อยมีบทบาท ไม่ค่อยมีพื้นที่ให้ แต่คิดว่าคราวนี้เป็นโอกาส ซึ่งผู้หญิงเองก็ต้องช่วยกัน รณรงค์ให้ได้มีพื้นที่ ให้ได้มีโอกาสในการแสดงความคิดความเห็นในเรื่องสันติภาพ
ในการอ่านแถลงการณ์ครั้งนี้ ผู้หญิงยังสนับสนุนการสานเสวนาสันติภาพ ทั้งระหว่างคู่ขัดแย้ง และระหว่างคนที่เห็นต่างทางความคิด และต่างทางวัฒนธรรมในชุมชน เพื่อสร้างความปรองดองสมานฉันท์ให้เกิดขึ้น นักข่าวพลเมือง เครือข่ายผู้หญิง ภาคประชาสังคม เพื่อสันติภาพชายแดนใต้ รายงาน
แม้เหตุการณ์ความไม่สงบจะเกิดขึ้นในพื้นที่มาอย่างยาวนาน แต่เครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ ยังคงเชื่อมั่นในพลังและศักยภาพในการช่วยปกป้องสิทธิมนุษยชน ช่วยสื่อสารเพื่อฟื้นฟูชุมชน และช่วยเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุความไม่สงบนะคะ เพราะพวกเธอตั้งเป้าหมายว่าจะเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนความสงบสุขให้เกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนใต้ค่ะเพราะทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคมล้วนแล้วแต่เชื่อมโยงกัน คุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับนักข่าวพลเมือง ด้วยการแบ่งปันมุมมองและเรื่องราวใกล้ตัวคุณ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซน ThaiPBS หรือทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง แปด ห้า เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ